สวัสดีครับ สวัสดีพี่ทุกท่านนะครับช็อตเด็ดพระเครื่องนะครับรอบเช้าของเรานี่ครับในชุดนี้ก็1ชุดเหมือนเดิมนะครับก็เพิ่งได้มาพี่นะบางชิ้นก็ยังอยู่ในถุงซิปอยู่เลยพี่นะครับได้มาเดิมๆเลยนะครับเดี๋ยวเราเล่นไปพร้อมกันพี่นะฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ในช่วงเช้าๆด้วยนะพี่นะนะครับเอาไว้เป็นกำลังใจกันนะครับสำหรับช่องทางการติดต่อผมขึ้นตั้งแต่เริ่มต้นเลยพี่นะครับก็โทรเข้ามาได้เลย เน้นย้ำนะพี่นะโทรจะไวกว่านะครับเดี๋ยวลองดูสิพี่นะครับหน้าพระในวันนี้นะครับนะดูเด็ดเผ็ดมันขนาดไหนนะครับไปเลยดีกว่าพี่เช้าๆของเราพี่นะในราคาเบาๆย่อมเยาเสมอนะครับรายการแรกนะครับขออนุญาตเช็ดกล้อง นะครับขออนุญาตเช็ดกล้องรายการแรก นะครับพี่จ๋ารายการแรกเอาเป็นเต่าได้ไหมพี่นะครับเปิดประเดิมไปที่เต่าหล่อโบราณนะครับผมไม่มั่นใจว่าเป็นพระอาจารย์ท่านใดนะ แต่ดูทรงแล้วดูการหล่อดูวิธีการหล่อแล้วไม่น่าจะเก๊พี่นะครับไม่ใช่เต่าเก๊แน่นอนนะครับแต่ผมไม่มั่นใจว่า เป็นพระอาจารย์ท่านใด นะครับเนี่ยเป็นพระเนี่ยพี่อยู่บนนะด้านบนแล้วดูสาดิอย่างกับหลวงพ่อเงินบางคานนะครับซาอย่างกับหลวงพ่อเงินบางคานเลยพี่อาจจะออกต่างวัดหรือเปล่านะครับหรือวัดไหนนะครับเอา300รายการแรกเอา300 บาทนะครับ300 บาทแล้วก็องค์นี้พี่นะครับสำหรับองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อเงินวัดดอนเยหอมพี่ สวยคมชัดลึกอันนี้ผิวเดิมนะหลวงพ่อเงินวัดดอนเยหอมครับพี่เหรียญเสมานะครับผิวเดิมผิวพรรณธรรมชาติ ตัวตัดเดิมด้วยนะครับนี่ครับพี่นะครับหลวงพ่อเงินวัดดอนเยหอมผมว่าพระแท้ดูง่ายเลยนะ อาจจะเป็นรุ่น2รุ่น3หรือรุ่นไหน นะครับพี่ดูเด่นไหมเนี่ยหน้าหนุ่มหรือหน้าอะไรพี่แบบเนี้ยเอา500 บาท นะครับนะองค์นี้ขอ500 บาท นะครับหลวงพ่อเงินวัดดอนเยหอมพี่นะครับอันนี้เดิมแน่นอนนะครับนะสวยเดิมแน่นอนอันนี้วัดดอนเยหอมนะ วัดดอนเยหอมแล้วก็พ่อท่านคล้ายนะครับนะองค์นี้จะเป็นรูปหล่อลอยองค์ครับพี่นะครับลงรักปิดทองนะ รูปหล่อลอยองค์พ่อท่านคล้ายครับพี่วัดสวนขันนะดูเนื้อดูพิมพ์ดูทรงนะพี่นะ เห็นไหมพี่ลองดูเนื้อนะดูเนื้อดูพิมพ์ดูทรงดูธรรมชาตินะครับพ่อท่านคล้ายวัดสวนขัน นะครับก้นอู่นะพี่300 บาทได้ไหม300 บาทนะครับก็ราคายังใช้คำว่าย่อมเยา300ใครไวใครได้นะนะพี่จ๋าใครไวใครได้นะแล้วก็องค์นี้ครับพี่แล้วองค์นี้จะเป็นซุ้มกอเนื้อชินครับพี่ เนี่ยพี่จ๋าซุ้มกอเนื้อชินครับพี่สวยเดิมธรรมชาติ ซุ้มกอเนื้อชิน หลังลายผ้าเนี่ยครับเนี่ยลายผ้าดูง่ายๆแบบนี้พี่นะครับหน้าเก็บนะหน้าเก็บหน้าศึกษาและหน้าสะสมเอา300 บาท ซุ้มกอเนื้อชิน300 บาท นะครับซุ้มกอเนื้อชินพี่นี่เดิมดูง่ายสบายตานะครับเอาไป300 บาทนะครับแล้วก็หลวงปู่ทวดเนื้อว่านครับพี่นะเป็นพิมพ์พระรอดอาจารย์นองนะพี่นะตะกรุดหนึ่งดอกพี่เห็นตะกรุดไหมนะครับพระแท้แปลดูง่ายครับพี่อาจารย์นองนะครับอาจารย์นองครับพี่เป็นพิมพ์พระรอดนะครับ สวยเดิมดูง่ายในพี่นะครับคือว่าหลวงปู่ทวดนี่เป็นพระนิรันตรายอยู่แล้วพี่นะครับและเป็นพิมพ์พระรอดด้วยนะครับนะตามชื่อเลยพี่นะครับนะรอดเลยพี่เอ้ยนะครับจะสุดๆเลยล่ะเอา300 บาทนะครับนะ โอ้สวยๆทั้งนั้นนะไปนะพระชุดนี้นะครับไปกันต่อเลยพี่นะครับพระ ปางไสยาสนะพี่นะหลวงปู่ใจวัดเสด็จนะครับหล่อโบราณครับพี่นะครับหลวงปู่ใจวัดเสด็จนะ โหยคราบเบ้าคือคราบตะกันในการหล่อครับพี่นะครับแบบนี้มันปฏิเสธไม่ได้นะครับแล้วเราก็มองเห็นคราบตะกันกันอยู่นะครับเรายังมองเห็นคราบตะกันอยู่พี่แล้วอยู่ในเลี่ยมเดิมด้วยนะ พี่จ๋าอยู่ในเลี่ยมเดิมด้วยนะ นี่ครับ เอา300บาทนะครับคราบตะกันเดิมพี่นะครับน่าใช้ราคา300พี่นะครับไม่ใช่ 3,000 300 บาทนะครับก็ยังใช้ว่าเบาๆอยู่นะครับยังใช้คำว่าเบาๆอยู่พี่นะครับแล้วก็องค์นี้นะครับหลวงปู่ยิ้มครับพี่พิมพ์อุ้มท้องลงรักปิดทอง หลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวพิมพ์อุ้มท้องลงรักปิดทอง ซึ่งก็ใช้คำว่าสวยเดิมธรรมชาตินะครับต้องใช้คำว่าสวยเดิมธรรมชาติครับพี่นะครับหลวงปู่ยิ้มพิมพ์อุ้มท้องครับพี่300 บาท นะครับพี่ดูเนื้อพระและดูหน้าพระได้เลยนะครับพี่ดูเนื้อพระและดูหน้าพระได้เลยพระรอดครับพี่นะครับพระรอดตรงนี้ไม่ใช่ธรรมดาแน่นอนนะพี่นะมีเส้นน้ำตกเห็นไหมวิ่งมาเนี่ยเห็นไหมเนี่ยรากยาวมาในเส้นน้ำตกเห็นไหมแตกมาเป็นแฉกแฉกแฉกเห็นไหมแฉกคมพี่นะครับไม่ใช่พระถอดนะครับไม่ใช่พระถอดนี่วิ่งลากยาวลงมาเนี่ยเห็นไหมเนี่ยข้างๆเห็นไหมเขาเรียกเส้นน้ำตกนะครับนะพระรอดจ้ะพี่นะครับเนื้อแบบว่าเขาเรียกเนื้อนวลเนื้อเนียนเนื้อละเอียดดีจังเลยพี่เนื้อแกร่งเนื้อแห้งแบบนี้ เอา500 บาทนะครับพระรอดนะนะครับพระรอดขอ500 บาทนะครับขออนุญาตใส่ซองและเขียนราคาครับพี่พระรอด สวยนะครับเส้นน้ำตกคมๆพี่ถอดไม่ได้นะครับนะถอดยังไงก็ไม่ติดเนี่ยเส้นในร่องเนี่ยคมๆที่แตกเป็นแฉกๆนะสวยนะครับอันนี้ได้เดิมแน่นอนนะครับได้เดิมแน่นอนแล้วก็พระปิตาครับพี่นะครับกูวัดอัมพวาหรือเปล่านะครับหรือจะเป็น พระกูวัดเงินคลองเตยนะครับเป็นพิมพ์พระปิตาพี่พระแท้นะครับดูรอยกดรอยปิ้นรอยปีรอยแยะดินะครับรอยกดรอยปิ้นรอยปีรอยแยะนะครับคือมันเป็นรอยธรรมชาติ300 บาทนะครับเป็นรูปทรงพระปิตาครับพี่ นะครับเป็นรูปทรงพระปิตาครับพี่นะครับเอา300 บาทนะครับ300 บาทแล้วก็องค์นี้ครับพี่นะครับหลวงพ่อเขียน นะครับหลวงพ่อเขียนนี่หล่อโบราณนะครับหล่อโบราณครับพี่นะครับหลวงพ่อเขียนครับพี่พิจิตรนะครับหลวงพ่อเขียนสำนักขุนเนรนะพี่นะพิจิตรเอา300 บาทนะครับดูดิคือแบบแห้งๆเลย ใช่ไหมคือแบบแห้งๆเลยพี่300 บาท นะครับ300 บาทแล้วก็เหรียญนะครับเหรียญนี้เป็นของ หลวงพ่อแช่มในพี่นะพ่อแช่มวัดฉลองครับพี่นะครับภูเก็ต2497นะครับพ่อแช่มวัดฉลองนะดูสาดิ นะครับหลวงพ่อแช่มวัดฉลองครับพี่ภูเก็ตรอยเจาะปิ้นเจาะเดิม300 บาทนะครับพ่อแช่มวัดฉลองภูเก็ตนะ300 บาทนะครับอันนี้เป็นน้ำเต้าครับพี่น้ำเต้าหลวงพ่อสดนะพี่นะประกันหรือว่าด้านในมีรูปสีนะครับนะหลวงพ่อสดนะพี่นะนั่งอยู่แล้วก็จะมีโต๊ะหมู่ด้านหลังนะครับแล้วก็เขียนไว้ว่าเดี๋ยวผมส่องให้อีกทีนึงแล้วก็เขียนไว้ว่านะครับหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับนะใต้ฐานที่เขียนว่าหลวงพ่อสดวัดปากน้ำเป็นภาพสี นะครับลูกนี้คือใช้มาแบบดูดิ เขาใช้พุทธคุณจนแบบโอ้โหพี่เอ้ยนะล้าวลั่นนะครับแต่ยังเห็นภาพอยู่ด้านในนะอันนี้คือปลุกเสก 100% นะครับเอา500 บาทนะครับน้ำเต้าพ่อสดนะครับขอ500 บาทนะครับ ขออนุญาตใส่ซองและเขียนราคาไว้ นะครับพี่จ๋าขออนุญาตใส่ซองและเขียนราคาไว้500 บาท นะครับนี่นะพี่นะ500นะครับ500ไปต่อครับพี่นะครับพระผงกระดูกผีนะครับนะโอ้โหพี่เอ้ยวัดโพเนื้อสวยมาก นะครับพระผงกระดูกผีนะครับวัดโพดูเนื้อได้นะครับด้วยความสวยด้วยความแห้งและด้วยความเก่า ไหนพี่จ๋าด้วยความสวยด้วยความแห้งและด้วยความเก่านะครับพระผงกระดูกผีวัดโพครับพี่ นี่เอาไว้ใช้พุทธคุณได้300 บาทนะครับเอาไว้ใช้พุทธคุณนะพี่นัทนะครับแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นไม้งิ้วดำแกะเป็นพระพุทธพี่ปิดทองด้านหน้า ไม้งิ้วดำนะครับแกะเป็นพระพุทธพี่ดูความเก่าความแห้งและความหิ่งเขาดินะครับความเก่าความแห้งและความหิ่งเขาดิพี่ เอา300 บาท นะครับเป็นไม้งิ้วดำแกะเป็นพระพุทธครับพี่300 บาท นะครับ300 บาทแล้วก็พระคงดำนะครับโอ้โหพระคงดำลำพูนครับพี่นะครับด้วยความเก่าด้วยความแกร่งและด้วยความแห้ง พระคงดำลำพูนครับพี่ นะครับสวยจริง เห็นไหมสวยจริงและธรรมชาติ นะครับสวยจริงและธรรมชาติ พระคงดำลำพูน นะครับเอา300 บาทนะครับพระคงดำครับพี่นะครับราคาก็ยังย่อมเยาเหมือนเดิมนะครับราคาก็ยังย่อมเยาเหมือนเดิมครับพี่อันนี้จะเป็นขุนแผนอุ้มไก่นะครับน่าจะเป็นของหลวงปู่สวงครับพี่นะครับนะเทวดาเดินดินนะครับหลวงปู่สวงครับพี่ นะครับนะอุ้มไก่เนี่ยเห็นไหม นะครับนะอุ้มไก่นี่พุทธคุณในด้านไหนหนอพุทธคุณในด้านไหนหนอนะครับขุนแผนอุ้มไก่นะครับด้านหลังครับพี่ เนื้อนี่แบบชัดเจนด้วยมาตรฐานนะครับนะเนื้อเขานะพี่นะชัดเจนด้วยมาตรฐานเนี่ยพี่เอา300 บาท นะครับขุนแผนอุ้มไก่หลวงปู่สวง300 บาท นะครับขุนแผนอุ้มไก่แล้วก็มีเป็นพิมพ์พุทธกวักครับพี่นะครับเจ้าคุณศรีสนวัดสุทัศน์ครับพี่นะครับเนื้อนี่แห้งเลยไหมล่ะ เจ้าคุณศรีสนวัดสุทัศน์ นะครับไอ้เรื่องความแห้งนี่ต้องยกให้เขาอยู่แล้วพี่นะครับนะ24 กว่า300 บาทนะครับ24 กว่านี่300 บาทนะครับ ท่ามะปางนะครับนะองค์นี้จะเป็นท่ามะปางเนื้อดินครับพี่นะครับเรื่องเนื้อดินนะพี่นะครับด้วยความแห้งนะพี่ประเมินกันได้อยู่แล้วนะครับพี่จ๋าพี่ประเมินกันได้อยู่แล้วเนี่ยด้วยความแห้งด้วยความเก่า นะครับพี่จ๋าด้วยความแห้งและด้วยความเก่า องค์นี้เอา300 บาทนะครับ นี่แบ่งปันพี่300นะครับแล้วก็อีกหนึ่งองค์ องค์นี้จะเป็นของหลวงพ่อเดิมครับพี่นะครับอันนี้เป็นรุ่นยายพวง2493ยายพวง นะครับรุ่นยายพวงอันนี้เดิมดูง่ายพี่ออกวัดอินนะรุ่นยายพวงเนี่ย รอยเส้นฉลากรอยแตกร่องรอยการหล่อนะครับดูก้นเนี่ย เห็นไหมเนี่ยดูก้นเนี่ย เนี่ยรอยหล่อแบบธรรมชาตินะพี่นะน้ำเน้นดูง่ายอ่ะนะครับคราบขี้บงขี้เบ้านะพี่นะคราบร่องรอยการหล่อดินไทยดูดิ เดิมๆพี่เอา300 บาทนะครับรุ่นยายพวงนะครับเนื้อนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับเนื้อเขาจี๊ดจริงนะครับเนื้อเขาจี๊ดจริงแล้วก็เหรียญนะครับนี่เป็นเหรียญหลวงพ่อสดครับพี่นะครับหลวงพ่อสดพี่ดูความคมแล้วกัน กิ๊บเลยไหมดีค้างไว้ที่หน้าตาเลย นะครับของเขาคมจริงนะครับหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับ ถวายพระตาหารนะครับแล้ววัดปากน้ำภาษีเจริญ500 บาทนะครับหลวงพ่อสดครับพี่เอา500 หลวงพ่อสด500 บาทนะครับเดี๋ยวต้องเขียนราคาไว้พี่ติดไว้นะครับเอาไป500นะครับเช้าๆนะครับเนี่ยพระเนี่ยไม่ต้องไปอะไรมากมายพี่นะครับสังเกตจากหน้าพระนะครับสังเกตจากดูจากหน้าพระเลยดูเนื้อพระเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยพ่อกวยนะ ไม่แท้ได้ไงอ่ะดูเนื้อได้เลยเนี่ย นะครับสมเด็จหลวงพ่อกวยครับพี่ ผมก็จัดให้ในยามเช้าดูเนื้อเลยเส้นเกษาเอ่ยนะครับเอาเม็ดมวลสารดูได้เลย นะครับพิสูจน์กันได้พี่นี่คือสมเด็จหลวงพ่อกวยครับพี่ นะครับอันนี้ไม่ได้มั่ววัดด้วยนะครับนี่คือยันหลวงพ่อกวยอยู่แล้วพี่ก็เป็นกันอยู่แล้วนะครับนะเรื่องยันหลวงพ่อกวยพี่ก็มองกันออก นี่คือสมเด็จหลวงพ่อกวยนะพี่นะแต่จะเป็นปีไหนต้องไปเชิงลึกอีกทีนึงนะครับเอา300 บาท เส้นเกษายังเห็นอยู่เลยพี่ราคา300 บาทนะครับ300 บาทองค์นี้นะครับองค์นี้จะเป็นท้าวเวสสุวรรณครับพี่นะครับอันนี้จะเป็นวัดสุทัศน์นะพี่นะนะครับโอ้โหนี่พระหล่อโบราณสายวัดสุทัศน์นี่เยอะมากนะพี่นะนี่รอยตะเข็บนะครับร่องรอยการประกบพิมพ์รอยตะเข็บและร่องรอยการประกบพิมพ์ครับพี่รอยช่อเดิมๆ300 บาทนะครับท้าวเวสสุวรรณวัดสุทัศน์300 บาทนะครับเอาเลยพี่นะครับนะไปกันเรื่อยๆนะครับองค์นี้จะเป็นฤาษีนะครับฤาษีอาจารย์เจ๊ก นะครับนะอาจารย์เจ๊กเขาแดงนะครับฤาษีหล่อโบราณนะครับซึ่งเป็นเหรียญหล่อฤาษีอยู่แล้วนะครับนะคือคราบตะกันคราบความแห้งคราบความเก่านะครับรอยช่อ นะครับร่องรอยช่อรอยตะไบ นะครับแล้วดูนะ ดูเนื้อเนี่ยดูเนื้อดูพิมพ์ดูทรงเนี่ย สวยเดิมธรรมชาตินะครับสวยเดิมธรรมชาติเอา500 บาทนะครับ500 บาทนะครับพระอันนี้จะเป็นพระเปิมเอ้ยไม่ใช่อันนี้น่าจะเป็นพระลือโขงเนี่ยพี่นะเขาปิดเขาลงทองไว้ในพี่นะเขาเรียกว่าอะไรลงรักปิดทองไว้นะครับองค์นี้จะเป็นพระลือโขงนะครับนะสายเหนือเจ้าพี่จ๋านะครับสายเหนือไม่ควรพลาดนะครับสำหรับองค์นี้นะอยู่ในเลี่ยมด้วยคือใครไวใครได้ในราคา300 บาทนะครับในราคา300 บาทนี้ต้องขออนุญาตใช้คำว่าใครไวใครได้เลยแล้วกันนะครับพระลือโขงครับพี่ นะครับสายเหนือ300 บาท นะครับ300 บาทวัดเกตครับพี่เนี่ยวัดเกตก็ไม่ใช่ธรรมดานะครับวัดเกตนี่ดูดิ6ชั้นอกตลอดเนี่ยนะครับสวยหนึกนุ่มดูง่ายสบายตานะฮะสวยหนึกนุ่มดูง่ายสบายตานะครับองค์นี้เป็นของ พี่ดาว6ชั้นอกตลอดสวยคมชัดลึกนะครับหนึกนุ่มเห็นไหมด้านหลังนะครับรอยปูไต่รอยหนอนด้น นะครับด้านหลังนะครับรอยปูไต่รอยหนอนด้น เอา300 บาทนะครับ300 บาทแล้วก็ นะครับแล้วก็นี่ครับพี่นะครับองค์นี้ได้มาจากหิ้งเนี่ยดูคราบฝุ่นคราบใหญ่เลย นะครับองค์นี้จะเป็นพระเป็นไม้นะพี่นะเป็นไม้เก่าแก่พระพุทธพิมพ์นาคปกและมีแผ่นทองเก่าๆแปะไว้นะครับและเฮ้ยมีจานด้วยพี่ ใช่ไหมเนี่ย ใช่ดิเนี่ยรอยจานเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเห็นรอยจานไหมเดิมจริงนะครับพี่ดูฝุ่นยังจับอยู่เลย เนี่ยอันนี้แกะเป็นนาคปกนะครับนะเป็นไม้เหมือนไม้เสาศาลาอย่างนี้ป่ะใช่ไหมนะครับเป็นไม้เหมือนไม้เสาศาลาเก่าอ่ะนะครับนะซึ่งนำมาแกะไม่มั่นใจว่าเป็นพระอาจารย์ท่านใดนะแต่แกะได้เก่ามากครับพี่ศิลปะแบบนี้นะน่าเอาไว้ใช้เอาไป 300 บาทนะครับนี่ราคาแบบก็ได้ราคาแบบแบ่งกันจริงๆพี่นี่ครับเช้าๆนะครับช่วงเช้าๆนะครับนะโอ้ยใครไวใครได้เลยนะครับแล้วก็องค์ต่อไปครับพี่นะครับเหรียญนี้เป็นของจอบในพี่นะจอบหลวงพ่อเงินดูเนื้อเนี่ยดูเนื้อดูเม็ดผดไฟเลยเนื้อดูรอยย่นนะพี่นะร่องรอยการหล่อหูปิงธรรมชาติดูเลยด้านหลังนี่แตกไปรากผักชีเลยนะครับพี่ๆด้านหลังนี่ต้องใช้คำว่าเขาแตกไปรากผักชีเลย เอา500 บาทนะครับจอบเล็กหลวงพ่อเงินบางคลาน500 บาทนะครับ500 บาทแล้วก็องค์นี้นะครับองค์นี้จะเป็น หลวงปู่ทวดครับพี่นะครับออกวัดคอกหมูนะครับพี่ดูเนี่ยคาบตะกันคาบเบ้าร่องรอยการหล่อนี่พี่นะช่อด้านล่างเดิมๆนะครับพี่จ๋าช่อด้านล่างเดิมๆครับพี่นี่แล้วดูหมูนะอันนี้น่าจะประมาณหมู6 ตัว เอา500 บาทนะครับนี่ดูคราบตะกันเนี่ยคราบตะกันร่องรอยการหล่อเนื้อแดงอะไรแบบนี้นะครับสวยเดิมธรรมชาติคอกหมู500 บาท นะครับ500 บาทแล้วก็งบน้ำอ้อยเอ้ยงบน้ำอ้อยไหนนะขนมเปี๊ยะนะครับนะพี่ลองสังเกตจากเขาเรียกว่าอะไรนะ แร่มะขาม นะครับแร่มะขามงามจับใจนะครับแล้วดูร่องรอยแร่เห็นไหมร่องอันนี้คือธรรมชาติเลยนะครับเนื้อแบบนี้นะเอา500 บาทนะครับขนมเปี๊ยะ นะครับกำแพงเพชร500 บาทนะครับ500 บาทแล้วก็องค์นี้ครับพี่นะครับองค์นี้จะเป็น ขุนแผนขี่หงพาย ไหนพี่จ๋าขุนแผนขี่หงพายครับพี่พิมพ์นี้หายากนะครับหลวงปู่ นี่นะหลวงพ่อกวยนะครับนะองค์นี้มีร่องรอยคราบร่องรอยการลงรักนะครับมีคราบร่องรอยการลงรักครับพี่นะครับขุนแผนขี่หงพายนะครับหลวงพ่อกวยครับพี่นะครับหลวงพ่อกวยวัดโคสีตารามนะเอา500 บาทนะครับขุนแผนขี่หงพายสวยเดิมธรรมชาติ500 บาท นะครับขุนแผนขี่หงพายแล้วก็หลวงพ่อโตครับพี่นะครับเป็นหลวงพ่อโตเนื้อชินนะครับพ่อโตบางกระทิงนะเนื้อชินครับพี่ซึ่งไม่ค่อยได้พบเจอพี่นะพิมพ์แบบนี้นะเอาเนื้อชิ้นเก่านะไอชิ้นใหม่ๆไม่เอานะชิ้นเก่าๆพี่นะครับเป็นชิ้นที่หายากนะครับ เอา500 บาทนะครับหลวงพ่อโตบางกระทิงนะ เอาไป500 บาทนะครับพ่อโตบางกระทิงครับพี่นะครับแล้วองค์ต่อไป โอ้ยองค์นี้ครับพี่ดูเนื้อเนี่ยนะครับดูเนื้อดูคราบว่านเนี่ยนะครับออกวัดพระโคครับนะครับคราบน้ำว่านขึ้นมาเป็นจ้ำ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 ขึ้นมาดั่งเดิมเลยพี่นะครับหลวงปู่ทวดวัดพระโคนะครับด้านหลังก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรเจดีย์เนาะ สวยเอา300 บาทนะครับนะสวยแน่นอนพี่นะครับขอ300 บาทนะครับ300แล้วก็องค์นี้นะครับสำหรับองค์นี้เขาเรียกว่าอะไรนะ เอ๊ลืมชื่อซะอีกแล้วนะครับนะเป็นพระกิ่งตีอ๋องใช่ไหม อะไรตีอ๋องตีอ๋องนี่แหละพี่ นะครับน่าจะเป็นอยู่แล้วมั้งนะครับนะอะไรนะอะไรทีตีอ๋องนี่แหละนะครับนะลืมชื่อนะครับบางทีเล่นไปเล่นมานะพี่นะช่วงเช้าบางทีนึกชื่อไม่ออกนะครับนะอะไรสุนทรีตีอ๋องหรืออะไรนี่แหละพี่นะครับนะประมาณนี้แหละตีอ๋องผมจำได้นะครับนะพระกิ่งตรีอ๋องนะครับเอาไป300นะครับพระกิ่งตรีอ๋องนะครับ300 บาทนะครับบางอย่างก็ไม่ได้รุนแรงนะพี่นะบางอย่างเราก็แบ่งปันกันเนาะแล้วก็อีกองค์นึงครับพี่ อันนี้เป็นพ่อปานนะครับนะพ่อปานนี่ก็เนื้อสวยนะเนื้อสวยเนื้อเดิมเนื้อธรรมชาติอยู่แล้วพี่นะครับหลวงพ่อปานนะครับอุดยังอยู่เห็นไหมอุดยังอยู่ในรูนะครับอุดยังอยู่ในร่องในรูอยู่เลยพี่รอยปาดเดิมปาดธรรมชาติ นะครับร่องรอยปาดเดิมปาดธรรมชาติครับพี่ อ่ะจัดไป 500 บาทนะครับ500 บาทแล้วก็เหรียญหลวงพ่อพวงครับพี่นะครับหลวงพ่อพวงวัดหนองกระโดน เห็นเม็ดสเกลตรงหัวเข่าไหมเขาจะเป็นเหมือนเม็ดไข่ปลาล้อมรอบหัวเข่าเขาไว้เห็นไหมนี่ด้านล่างก็มี 3-4 เม็ดเห็นไหมเหมือนเม็ดไข่ปลาน้อยๆเห็นไหมนะล้อมรอบหัวเข่าไว้นะเม็ดเล็กๆนี่พี่นะเขาเรียกเม็ดสเกลนะครับนะเม็ดสเกลพี่เห็นไหมด้านหน้าด้านนี้ก็มีเห็นไหมเนี่ยนี่เป็นเม็ดเหมือนเม็ดไข่ปลาน้อยๆนะ เรียงๆรอบหัวเข่าท่านนะครับเขาเรียกเม็ดสเกลนะครับตาลึก ตาลึกมีเส้นซ้อนนี่ด้านล่างก็มีเส้นวิ่งเห็นไหมเส้นซ้อนนะครับภาพยังสวยพี่ข้างเรื่อยนะ นายพี่จ๋าข้างเรื่อยนะนะครับด้านหลังครับพี่กระไหลทองแห้งแก๊กเลย2470ครับพี่นะครับวัดหนองกระโดนเอา อันนี้ดูรอยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมดูรอยเขาฉลุออกเนี่ยเห็นไหมเนี่ยดูฉลุห่วงออกเนี่ยเลี่ยมทองเอา500 บาท นะครับพระปิตาครับพี่นะครับรูปทรงหลวงปู่ยิ้มนะครับแต่ไม่ได้ตัดปีกนะครับรูปทรงนี่หลวงปู่ยิ้มเลยนะครับหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวเลยพี่นะครับยังไงอย่างนั้นอาจจะเป็นหลวงปู่เหรียญหรือเปล่า ลงรักน้ำเกลี้ยงนะพี่จ๋าลงรักน้ำเกลี้ยง เอา500 บาทนะครับรูปทรงนี่เห็นไหมรูปทรงปู่ยิ้มเลย นะอาจจะเป็นหลวงปู่เหรียญหรือเปล่านะครับเอา500 บาทนะครับอันนี้น่าศึกษาและน่าสะสมนะครับ รูปภาพหลวงพ่อน้อยครับพี่ อันนี้เป็นภาพถ่ายนะครับนะรูปภาพโอ้โหถ้าถามว่าเก่าไหมเก่าแน่นอนพี่เก่าแบบ 100% เลยเดี๋ยวดูกระดาษด้านหลังเนี่ย เห็นไหมเนี่ย นะครับดูความแห้งดูใยกระดาษเนี่ยนะครับพี่ๆลองดูกระดาษด้านหลังเลย เอา500 บาท นะครับ รูปภาพครับพี่แล้วไม่ค่อยได้เจอนะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยภาพไม่ได้ถอดนะครับดูดิไม่ค่อยได้เจอเอา500 บาทนะครับรูปถ่าย นะครับแล้วก็องค์นี้นะครับน่าจะเป็นพิมพ์ฐานแซมครับพี่นี่ครับองค์นี้ฐานแซมนะครับเป็นบางขุนพรหมหรือวัดระฆังครับพี่เนื้อหาจัดจ้านมากนะครับเนื้อหาจัดจ้านมาก โอ้โหว่าบางขุนพรหมแน่นอนล่ะพี่หลังกระดานแบบผิวๆเลยนะครับหลังกระดานแบบผิวๆเลยพี่นะครับมวลสารมาเป็นก้อนๆๆเลยนะ องค์นี้นะครับฐานแซม บางขุนพรหมโอ้ดูความ ผมชอบตรงที่แบบว่าดูช่วงองค์ช่วงอกความเพรียวความคมอ่ะเอา500 บาทนะครับ แล้วก็องค์นี้สำหรับองค์นี้นะครับจะเป็นนางพระยาพิมพ์เล็กครับพี่นะครับพิมพ์เล็กเนื้อสวย นะครับพิมพ์เล็กเนื้อสวยคาบเดิมนะครับคาบเดิมๆเลยพี่ พิมพ์เล็กเอา300นะครับ300 บาทนะครับพระปิตาครับพี่นะครับพระปิตาองค์นี้เป็นพระปิตาอาจารย์เปิงทองเดิม นะครับพระปิตาอาจารย์เปิงครับพี่นะครับและทองเดิม เนี่ยทองเดิมๆแบบนี้แหละพี่นะครับที่ชื่นชอบนะครับทองเดิมๆแบบนี้แหละพี่เฮ้ยนะครับที่ชื่นชอบสวยเดิมและธรรมชาติพี่อาจารย์เปิงนะอาจารย์เปิงเอาไป500 บาทนะอาจารย์เปิง500อาจารย์เปิง500แล้วก็อันนี้เป็นเสือหลวงพ่อหอมสองขวัญครับพี่นะครับนะสวยฉ่ำเป็นธรรมชาตินะครับร่องรอยการแกะเห็นไหมเนี่ยดูเนื้อดินะครับเขาเรียกว่าฉ่ำแบบธรรมชาตินะครับร่องรอยการแขวนร่องรอยการใช้อาจจะมีบ้าง สองขวัญหลวงพ่อหอมวัดชักหมาก ในวินาน้ำงอแกะนะครับ เอา900 บาท นะครับ900 บาทแล้วก็ลูกอมครับพี่นะครับหลวงพ่อร้ายนะครับหลวงพ่อร้ายครับพี่นะครับวัดเขายี่สาร นะครับนะหลวงพ่อร้ายวัดเขายี่สารครับพี่นะครับเป็นลูกอม สุดยอดเมตตามหานิยมเมตตามหาเสน่ห์นะพี่นะลูกอมหลวงพ่อร้ายวัดเขายี่สารนะครับลองไปฟังประวัติท่านได้นะครับในประวัติใน Google มีใน YouTube มีนะครับลองเข้าไปค้นหาดูประวัติดูได้เลยพี่นะครับลูกอมหลวงพ่อร้ายนะครับแล้ว ลูกนี่หายากนะนะครับนะหายากนะครับ ดูเนื้อได้ อันนี้ลูกอมชัดๆนะชัดเจนครับพี่เอา900 บาท นะครับลูกอมหลวงพ่อร้ายวัดเขายี่สาร900 บาทนะครับชีราชใบเสมารายการสุดท้ายและท้ายสุดครับพี่นะครับเป็นเนื้อชินครับพี่นะครับ1 ใน 5เบญจภาคีพระเนื้อชินนะชินราชใบเสมานะพี่จ๋าชินราชใบเสมานะครับนะดูนะดูคราบดูความแห้งความเก่านะพี่นะดูด้านหลังเลย เห็นไหมนี่คือเนื้อชีราชใบเสมานะเลี่ยมเงินบรงยาสุโขทัย นะพี่เลี่ยมเงินบรงยาสุโขทัยสวยเดิมและธรรมชาติ องค์นี้ขอ 900 บาทนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆสนใจรายการไหนพี่นะสายด่วนสายตรงเข้ามาหาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ